ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันต่อในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2548 นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พศ 2561 26 การจัดทำแผนการดำเนินงานให้ดำเนินการตามระเบียบนี้ โดยมีขั้นตอนในการจัดทำแผนดำเนินงานดังนี้นะครับ วงเล็บ1เนี่ยคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น รวบรวมแผนงาน โครงการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่ดำเนินการในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วจัดทำร่างแผนการดำเนินงาน เสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ขั้นตอนที่2นะครับคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นจัด พิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน แล้วเสนอผู้บริหารท้องถิ่นประกาศเป็นแผนการดำเนินงาน ทั้งนี้นะครับให้ปิดประกาศแผนการดำเนินงานภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ประกาศเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นทราบโดยทั่วกันนะครับ และจะต้องปิดประกาศไว้อย่างน้อยเนี่ย30 วันนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการจัดทำแผนการดำเนินงานเนี่ยก็จะมี 2 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือคณะกรรมการสนับสนุนเนี่ยจะต้องรวบรวมแผนงานโครงการพัฒนาจากหน่วยงาน ราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคนะครับ รัฐวิสาหกิจหน่วยงานอื่น ๆ ที่จะดำเนินการในพื้นที่เนี่ยนำมาบรรจุไว้ในแผนการดำเนินงานด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประกาศเป็นแผนดำเนินงานแล้วนะครับ ก็จะต้องปิดประกาศภายใน 15 วันนะครับ แล้วก็ปิดประกาศอย่างน้อยเนี่ย30 วันให้ประชาชนได้ทราบถึงแผนการดำเนินงานด้วยนะครับ ต่อมาในข้อ 27 นะครับ แผนการดำเนินงานเนี่ยให้จัดทำให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ประกาศใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม งบประมาณจากเงินสะสม หรือได้รับแจ้งแผนงาน และโครงการจากหน่วยราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่ต้องดำเนินการในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีงบประมาณนั้นนะครับ การขยายเวลาการจัดทำและการแก้ไขแผนการดำเนินงานเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ